สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลอีกแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ มากับความฝัน ความฝันของคนอื่น ที่ฝันในคืนวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังบอกว่าเพิ่งเห็นช่องนี้นะคะ ติดตามแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ยินดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ แล้วก็งวดนี้หวังว่าท่านผู้ชมจะมีตัวเลขที่ชอบอีกและก็มีโชคกับคลิปที่นางแม่นำมาฝากนะคะ สำหรับคลิปนี้นางแม่ก็นำตัวเลขนำความฝันมาเพิ่มความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูความฝันที่นางแม่นำมาฝากเลยนะคะ นางแม่ขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของความฝันเจ้าของข้อมูลค่ะ ขออนุญาตนำมาบอกต่อเป็นสะพานบุญนะคะ มาชี้ท่านแรกเลยค่ะ ฝันว่าแฟนขับรถมอเตอร์ไซค์ชนรถพ่วงค่ะ แล้วแฟนก็ไปอยู่ใต้ท้องรถ เสียงโดนเหยียบเสียงดังมากเลยค่ะ แฟนเกิดวันที่ แปด เดือนหนึ่ง พศสองห้าสามเก้า มอเตอร์ไซค์ไม่มีทะเบียนนะคะ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ เมื่อคืนฝันว่ามีช้างตัวใหญ่เข้ามาในบ้าน ช้างเข้ามาที่บ้านของเรา บ้านเลขที่ แปดสิบเจ็ดทับเจ็ด สมาชิกท่านต่อมานะคะ ฝันว่ามีผู้หญิงแก่ถือไม้เท้าเดินมา แล้วปาไม้เท้าใส่ ไม้เท้าก็กลายเป็นงูสีรุ้งพาดบ่าเรา แล้วหญิงแก่กลายเป็นหญิงสาวสวย แล้วก็พูดว่า ขออะไรไว้ก็จะได้นะ ท่านสมาชิกบอกว่าท่านฝันเมื่อตอนเช้ามืด ท่านขอเลขทะเบียนรถของท่านกับหญิงแก่ ทะเบียนรถของท่านคือ สามเก้าหนึ่ง สมาชิกท่านต่อมานะคะ ฝันยาวนิดนึงค่ะ ท่านฝันว่ามีศพมานอนอยู่ในบ้าน ท่านอนของศพกำมือแล้วก็ทำแขนเป็นรูปกากบาทตรงหน้าอก ศพผู้หญิงผมยาว แต่ยังไม่แก่มาก มีน้ำหนอง น้ำเหลือง กลิ่นเหม็นไหลออกจากปากศพด้วย แล้วก็ยังมีควันลอยออกจากปากศพอีกต่างหาก สักพักศพก็ยังขยับได้เลย ในฝันท่านไม่รู้ว่าเป็นบ้านของใคร แต่ท่านสมาชิกบอกว่าบ้านของท่านจริงๆ เลขที่ สามสิบห้าทับหนึ่งห้าแปด สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านฝันกลางวัน ฝันกลางวันแม่นนักแล ท่านฝันว่าได้วิ่งเล่นกับแมว แล้วก็จู่ๆก็เปลี่ยนไปเห็นงูโคตรตัวใหญ่เลย แล้วท่านก็เห็นตัวเลขขึ้นที่ตัวงู ศูนย์แปดห้า สมาชิกท่านต่อมานะคะ น้องที่ทำงานฝันนะคะ ฝันเห็นปลวกขึ้นศาลที่ทำงานเต็มเลย ที่ทำงานเลขที่ ห้าสิบห้าทับสิบเอ็ด หมู่ เจ็ด สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ฝากความฝันของสามีด้วยค่ะ สามีฝันว่าเดินไปที่วัด แล้วก็มองไปที่กำแพง เห็นรูปคนตาย ต่อมาเดินไปอีกเห็นต้นโพใหญ่ ในฝันสามีบอกว่าอยากถูกเลขลำบากเหลือเกิน แล้วสามีก็เห็นตัวเลขตัวใหญ่มากที่กำแพง เจ็ดแปดห้าสามศูนย์สี่ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านฝันว่าคุณแม่เสียชีวิต แล้วก็นอนอยู่ในโลง มือมัดตราสัง เหมือนเหตุการณ์เสียชีวิตมากๆเลย ในฝันมีคนมาช่วยงานทำกับข้าวที่บ้านของท่านเยอะ ท่านร้องไห้ บอกว่าถ้าคุณแม่เสียชีวิตแล้ว แล้วท่านจะอยู่ยังไง ท่านตื่นขึ้นมารีบไปดูคุณแม่ คุณแม่ยังอยู่นะคะ คุณแม่เกิดวันที่ ยี่สิบหก เดือนสาม สองห้าศูนย์หก อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์ทับห้า หมู่ เจ็ด สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านเขียนแบบนี้เลยค่ะ ถ้าฝันนี้ไม่เข้าเพื่อนๆในกลุ่มก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าคนฝันไม่ได้ตั้งใจมาหลอกลวง คนฝันก็อยากมีโชคมีลาภเหมือนกันค่ะ ท่านแบ่งปันตัวเลข ห้า แปด เจ็ด สมาชิกท่านต่อมานะคะ เมื่อคืนค่ะ ฝันเห็นเป็นตัวเลขสีน้ำเงินปากกาเมจิก เห็นครั้งแรก สี่แปดสี่ แล้วเราเปลี่ยนเลขสี่ตัวสุดท้ายเป็นเลขสอง ก็จะได้ตัวเลข สี่แปดสอง สมาชิกท่านต่อมานะคะ เมื่อคืนฝันว่าหวยออก สี่สี่สี่ และ สองสามสอง ในฝันนั่งดูที่เขาประกาศในวิทยุ แล้วในฝันก็มีตาทวดคนเดียวที่ถูก นอกนั้นไม่มีใครถูกเลย ตาทวดท่านจำไม่ได้นะคะว่าอายุเท่าไหร่ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ สวัสดีในเช้าวันฝนตกนะคะ ฝันเมื่อคืน ฝันเห็นสามีเสียชีวิตค่ะ ร้องไห้หนักมากเลย สามีเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด พศสองห้าสามสาม สามียังอยู่ที่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ ค่ะ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ฝันท่านไปทำการบ้านกับเพื่อนอยู่ที่วัดวัดเก่าที่ท่านเคยอยู่เจ้าที่แรงมาก พ่อบอกว่าคนดีเท่านั้นถึงจะอยู่ที่นี่ได้ ในฝันเป็นเทียนจุดให้ความสว่างไม่ใช่เทียนธูปจุดขอเลขนะคะ แต่มีตัวเลขขึ้นมา เจ็ดศูนย์ห้า สมาชิกท่านต่อมานะคะ ผมฝันครับ ผมเป็นคนฝันแม่นนะครับ แล้วผมก็ฝันว่ามีอะไรกับเด็กสี่ขวบ ผมอายุตั้งเจ็ดสิบสี่ปี ตัวเลขที่ผมชอบ หกสี่หนึ่ง และ เจ็ดสี่หนึ่ง ครับ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ฝันว่าไปซื้อหัวหมูสองหัว แต่ว่ามีเงินไป สามพันสี่สิบ บาท ราคาหัวหมู หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด บาท แต่ว่าท่านจ่ายเงินไป หนึ่งพันสามสิบ บาท สมาชิกท่านต่อมานะคะ ฝันว่าไปซื้อหวย แล้วพี่เขาก็จดให้ สองแปดห้า สองห้าแปด เราเห็นตัวเลขที่พี่เขาจดเป็น ศูนย์แปดห้า และ ศูนย์ห้าแปด ก็เลยถามพี่เขาว่าหนูไม่ได้ซื้อตัวนี้นะคะ ทำไมจดเลขนี้ ในฝัน พี่เขาตอบกลับมาว่าเขียนให้ตัวนี้แหละ ศูนย์แปดห้า ศูนย์ห้าแปด สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านฝันสองความฝันค่ะ ฝันแรกฝันว่ามีคนเอาขนมมาให้เพื่อนกินแล้วมียาพิษ แต่ท่านไม่ได้กิน แล้วฝันต่อมาท่านก็ฝันเห็นเพื่อนที่เสียไปแล้ว แล้วเห็นมีตัวเลขสีดำแดง สองสาม และ สองสี่ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ฝันว่าซื้อเสื้อแขนยาว ในเสื้อมีหมวก มีตัวเลขด้วย แต่ว่าเป็นสีน้ำเงิน แล้วในฝันก็เห็นคนเอาปลานิลตัวเล็กๆมาให้หลายตัวด้วย ตัวเลขที่อยู่ในเสื้อ เก้าศูนย์หนึ่ง สมาชิกท่านต่อมานะคะ ฝันว่าตัวเองโดนตำรวจจับค่ะ เราเกิดวันที่ สิบแปด เดือนเจ็ด พศสองห้าสามหนึ่ง นะคะ แล้วเราก็ชอบ หกแปด และ สี่เจ็ด ค่ะ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ฝันว่ารถคว่ำรถขาดครึ่ง ทะเบียนรถของเรา เก้าสามเจ็ดศูนย์ สมาชิกท่านต่อมานะคะ เป็นความฝันที่แปลกแล้วก็เป็นความฝันสุดท้ายที่ทางช่องจะนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ค่ะ ท่านบอกว่า ฝันค่ะ ฝันออกจะลามกหน่อยนะคะ ฝันเห็นควายกำลังผสมพันธุ์กัน แล้วก็เห็นที่รูตูดควายที่ควายผสมพันธุ์กันด้วยค่ะ เราเกิดวันที่สี่เดือนสอง พศสองห้าสามห้า อายุ สามสิบ ปี ท้ายโทรของเรา สี่ศูนย์สี่เก้า ทะเบียนรถ สามหนึ่งหกหก สำหรับความฝันและตัวเลขเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ นางแม่นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนในสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ วันแห่งความโชคดี นางแม่ก็ขอให้ทุกทุกท่านนะคะ อยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรง รอรับความโชคดีในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ค่ะ นางแม่ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ